ถ้าผู้ชายมาเห็นมึงทำตัวเหมือนผู้หญิงข้างถนนแบบนี้นะเขาก็เอาเงินฟาดหน้ามึงแค่100 200แล้วก็จบกันไปไม่จ่ายให้มึงเป็นรายเดือนหรอกพวกคนอย่างมึงไม่มีราคาพอเว้ย
รอด มึงจะเอายังไงมึงว่ามาเลย วันนี้เป็นไงเป็นกันกูไม่ยอมให้มึงชุบมือเปิบแย่งในช่างบ๊อบจากกูไปง่ายๆหรอกเว้ย พูดความจริงทำเป็นนิ่งปั้นหน้าเป็นนางเอกในละครโถ อีดำของเน่าอีประเจ้าค้างปีอีช็อกโกแลตหลบใน
สุนี มากไปแล้วนะ ของซื้อของขายก็เสียหายหมด
ให้มันเจ๋งยิ่งดีขู่คนอย่างมันเนี่ยต้องเจอแบบนี้มันถึงจะสำนึก จะได้ไม่จ้องง่าผัวชาวบ้านเขาอยู่เรื่อยเผลอไม่ได้
สุนีหยุดเถอะอายชาวบ้านชาวช่องเขามองกันใหญ่แล้วรู้ไหม
อายทำไมล่ะครู คนอย่างเงี้ยต้องประจานให้ชาวบ้านร้านตลาดรู้กันให้ทั่วจะได้เล่ามาอุดหนุนคนอย่างมันไง
ใช่ พังร้านมาเลยเว้ย นี่
หยุดนะหยุดหยุดอย่ากูตีนะ นี่กูตีนะนี่
กูบอกให้หยุด หยุด ถ้าพวกมึงอยากบ้านะไปบ้าที่อื่นอย่ามายุ่งกับร้านกู มึงก็เหมือนกันนะอีสุนี กูจะบอกมึงเลยนะ ถ้าผู้ชายมาเห็นมึงทำตัวเหมือนผู้หญิงข้างถนนแบบนี้นะเขาก็เอาเงินฟาดหน้ามึงแค่100 200แล้วก็จบกันไปไม่จ่ายให้มึงเป็นรายเดือนหรอกพวกคนอย่างมึงไม่มีราคาพอเว้ย
อีบุญรอด มึงด่ากูเหรอ ถ้ามันไม่ใช่เรื่องจริงเนี่ยมึงจะเดือดร้อนแต่เราแก้ตัวทำไมนักหนา แต่เพราะที่กูพูดมาทั้งหมดมันคือเรื่องจริงใช่ไหมอีบุญรอดมันคือเรื่องจริงใช่ไหม
หุบปากกูบอกให้มึงหุบปาก อีสุนเน่ ปากมึงนี่ไม่ไว้แตกตอนหน้าหนาวหรืออยากโดนตบกันแน่ฮะ กูขอร้องมึงนะต่างคนต่างอยู่ อย่ามายุ่งกับกูถ้าอยากสาระแนนะไปสาระแนชีวิตคนอื่นอย่ามาสาระแนชีวิตกู
อีบุญรอดมึงด่าใครสารแน่ฮะ
ก็ด่าพวกมึงไง
หยุด
ด่าพวกกูเหรอ
หยุดพอได้แล้ว
พอพอพอ นางสุนี นางอ้อย พวกเองสองคนเป็นอะไรฮะ มีสติกันหน่อยไหมดูสภาพตัวเองสิ เหมือนหมาบ้าเหมือนคนบ้าไม่มีผิดเลย พวกเองมันบ้า อีบ้าอีบ้าผู้ชายบ้าจนไร้สติ
ก็เพราะมันคนเดียวอะเจ๊ มันเป็นคนทำให้นายเชิงหมอบทิ้งฉัน ไปก่อน
อย่างน้อยสิ่งที่เรานั้นทำลงไป ไม่คิดอะไร ก็แค่ภูมิใจที่เป็นคนดี อย่างน้อยก็บอกตัวเองหนทางยังมี แม้ว่าวันนี้